สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงกัปตันของทีมชาติไทยของเราในการโลดเล่นใน vnl สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ครับ สาวไทยของเราก็ใกล้เดินทางเข้ามาทุกทีแล้วครับ วันที่ สิบเจ็ด นี้สาวไทยของเราก็จะเดินทางไปตุรกีแล้ว ซึ่งถ้าหากพูดถึงกัปตันทีมในครั้งนี้ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแป้นปิยนุช แป้นน้อยด้วยครับ ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันที่จะคอยกระตุ้นน้องๆในการแข่งขัน vnl สองพันยี่สิบสาม นี้ แฟนวอลเลย์บอลบางท่านก็อาจจะไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ทราบนะครับว่าสำหรับกัปตันทีมจะมีเอกลักษณ์ก็คือในเลขด้านหน้าจะมีเส้นขีดอยู่ใต้หมายเลขเสื้อนั่นเองครับ ดูจากภาพสำหรับการแข่งขัน vnl ครั้งนี้ แป้นเสื้อก็มีเส้นขีดที่หมายเลขข้างหน้าครับ ก็รับหน้าที่กัปตัน เชื่อว่าแป้นจะทำได้ดีแน่นอนครับ สู้ๆครับสาวไทยรอชมรอเชียร์ครับ